จักรวาลเบื้องบนอยากให้คุณเชื่อมั่นอะไรในตัวเอง เออ นะคะ มีทั้งหมดสามกองนะนี่ กองที่หนึ่ง กองที่สอง และกองที่สาม นะคะ มาดูกันนะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลเนี่ยนะคะ อยากให้คุณแบบเชื่อมั่นอะไรในตัวคุณนะคะ แบบว่าคุณมีความสามารถนี้อยู่อะ คุณต้องเชื่อมั่นตัวเองได้แล้วอะนะคะ เพื่อที่จะ ปลดล็อกอะไรบางอย่าง เออ เพื่อที่จะหารายได้ นำรายได้เข้าสู่ตัวคุณ เพื่อชีวิตที่ดีขึ้นอะไรแบบนี้ เลือกได้แล้วเนาะ มา อ่า กองแรกกองที่หนึ่งนะคะ ขึ้นมาเป็น เอ่อ Queen of Pentacles สิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากให้คุณเชื่อมั่น ก็คือความสามารถที่คุณทำอยู่ตอนเนี้ย ที่คุณคิดว่าคุณทำไม่ได้อะ ที่คุณคิดว่าคุณทำไม่ได้ ที่คุณคิดว่าแบบ เฮ้ย ไม่ได้หรอกอันเนี้ย พยายามมาหลายรอบแล้ว แต่มันก็ยังไม่ได้เลยอะ เออ นะคะ ท่านบอกว่าให้คุณเชื่อมั่น คุณทำได้ แล้วถ้าคุณทำสำเร็จอะ คุณจะได้รับในเรื่องของเงินทอง อืม ตอนนี้กำลังฝึกอะไรอยู่ กำลังทำอะไรอยู่ แล้วคิดว่าทำไม่ได้อะ เออ ท่านบอกว่าทำได้ แล้วมันจะสร้างรายได้ให้คุณอย่างงามเลยทีเดียว นะคะ เนี่ย ราชินีถือเหรียญขึ้นมาขนาดนี้ เหรียญกองเป็น โอ้โห เป็นกองขนาดนี้ เพียงแค่คุณทำมันและมั่นใจว่าทำได้ คุณทำได้อย่างแน่นอน และหลายท่านเลยนะ มันคือศักยภาพที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณ คุณต้องมั่นใจให้มากกว่านี้จริงๆ คุณอาจจะฝึกอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วคุณรู้สึกว่าทำไม่ได้อะ เออ แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลว่าคุณทำได้ แต่ถ้าคุณทำได้ มันจะสร้างในเรื่องของรายได้มาให้กับตัวคุณ เออ นะคะ มา ต่อไปใบที่สอง นะคะ ใบที่สองนะ มาดูกันใบที่สองนะคะ ทุกท่านทุกคน ใบที่สอง อะไรคือสิ่งที่จักรวาลอยากให้คุณเชื่อมั่นในตัวเองนะ ความสามารถที่ซ่อนเร้นอยู่ข้างในค่ะ มันเป็นความสามารถ มันคือตัวตนของคุณน่ะ เออ นะ มันเหมือนกับว่าคุณปิดบังซ่อนเร้นในเรื่องของตัวตนของคุณน่ะ แล้วคุณรู้สึกว่า อาจจะเขินหรือเปล่า หรืออาจจะไม่มั่นใจเกี่ยวกับตัวตนของคุณหรือเปล่า แล้วคุณไม่เปิดเผยมันออกมานะคะ จักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบนบอกว่า เนี่ย คืออยากให้คุณมั่นใจในตัวตนของคุณให้มากกว่านี้ อืม นะคะ คือแบบบางคนอาจจะเป็นคนที่แบบว่าติงตอง รั่ว หรือบางคนอาจจะเป็นคนที่ชอบเล่นใหญ่แล้วคุณไม่กล้าไง เออ ไม่กล้า ไม่กล้าติ๊งตอง ไม่กล้าเป็นตัวเอง นะคะ ท่านบอกว่า เนี่ย ลองทำดูสิ เออ ลองทำดูสิ หรือคุณอาจจะเป็นคนที่แบบ เหมือนแปลกๆอะ เออ เหมือนแปลกๆ หรือมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวอะไรบางอย่างอะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าให้เชื่อมั่นในตัวเอง ให้เชื่อมั่นในตัวตนเนี่ยของตัวเอง แล้วคุณจะประสบความสำเร็จ แล้วโลกเนี้ยจะจดจำคุณได้ เออ เอาสิ นะคะ เอาสิ เหมือนไม่มั่นใจอะ เหมือนไม่กล้าเล่นใหญ่อะ เออ เหมือนแบบ เหมือนกด เขาเรียกว่าตัวตนของคุณเอาไว้อะ มันไม่มีความมั่นใจอะ เออ ประมาณนั้นนะคะ จักรวาลบอกว่าเนี่ยให้มั่นใจในตัวตนของตัวคุณเองนะคะ แล้วโลกแล้วทุกคนจะจดจำคุณได้ และอาจจะมีในเรื่องของเงินทอง โอกาสอะไรบางอย่างที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณนั่นเอง ตัวตนของคุณน่ะ บางคนอาจจะอาย บางคนอาจจะเขินอะไรแบบเนี้ย เออ นะคะ มา ต่อไป ต่อไปนะคะ กองที่สาม คืออะไร กองที่สาม มาดูกันกองที่สามนะคะ สิ่งที่จักรวาลเนาะ อยากให้คุณมั่นใจนะคะ มันคืออะไรนะ ขึ้นมาเป็นหกเหรียญ ฟ้าว่านะ เอ่อ สิ่งที่จักรวาลน่ะอยากให้คุณมั่นใจก็คือพรสวรรค์ของคุณ อาจจะเกี่ยวกับการลงทุน เกี่ยวกับการหาเงินหาทอง เกี่ยวกับการมองขาด เกี่ยวกับอนาคตอะคุณ เออ เหมือนคุณมองขาด คุณรู้ว่าอะไรจะมา อะไรจะไม่มา อะไรจะบ้ง อะไรจะจึ้ง อะไรแบบเนี้ย เออ คุณมองขาดนะคะ เป็นหมอดูหรือเปล่านี่ เออ เป็นหมอดูหรือเปล่า แบบมองขาดนะคะ เป็นคนที่มองเกมขาด อ่านใจคนได้ คือจาก energy ของไพ่ใบเนี้ย รู้สึกถึง Sixth Sense บางคนมี Sixth Sense บางคนสัมผัสถึงนั่นนู่นนี่อะไรใดๆ หรือบางคนน่ะ คุณอาจจะชื่นชอบอะไรบางอย่างที่มันหลุดโลกไปเลยอะ เออ นะคะ ที่มันหลุดโลกไปเลย แล้วทีเนี้ย มันเป็นประสบการณ์ตรงของคุณน่ะ คุณอาจจะเคยเห็น เช่น เห็นปุ๊กกู เห็นผีอะไรแบบเนี้ยนะคะ คือกองที่สามที่เลือกมาเป็นคนแปลก เป็นคนที่ไม่เหมือนคนอื่น เป็นคนที่มองโลกแบบไม่เหมือนใครอะ เป็นคนแปลกประหลาดมากอะนะคะ แล้วก็เหมือนรู้อนาคต เหมือนรู้ว่าทำสิ่งไหนจะดี ทำสิ่งไหนจะไม่ดี หรือตัวคุณน่ะ อาจจะเป็นคนที่วิเคราะห์ข้อมูลได้เก่ง อืม วิเคราะห์ข้อมูลได้เก่งนะคะ หรืออาจจะเป็นคนริเริ่มสร้างสรรค์ทำอะไรบางสิ่งบางอย่างอะ เป็นผู้ริเริ่ม เป็นผู้สร้างสรรค์นะ ชาวกองที่สามอะนะคะ คือจักรวาลบอกว่าให้คุณเชื่อมั่นในตัวของคุณ อืม คุณเกิดมาเพื่อสร้างสรรค์ เกิดมาเพื่อริเริ่ม เกิดมาเพื่อสร้างสิ่งใหม่ๆให้กับโลกใบนี้ เพราะฉะนั้นเส้นทางของคุณมันจะเหมือนแกะดำเลย มันจะไม่เหมือนใครนะคะ มันจะแบบว่าค่อนข้างแปลกในสายตาของคนอื่น แต่สุดท้ายผลลัพธ์มันจะจึ้ง ถ้าคุณฟังเสียงหัวใจของคุณนะคะ อันนี้คือชาวกองที่สาม ประมาณนี้เลย